อันนี้คือที่ทำงานใหม่เราใช่ไหมอะ
ใช่แล้วเพื่อน
ใช่
แล้วว่าแต่ใครเป็นคนจ้างพวกเรามา ใครเป็นคนจ้างพวกเรามาล่ะ
อืมไม่รู้สิ แต่มันได้เงินเยอะมากเลยนะ
งั้นพวกเราก็ไปทำงานกันเถอะแยกย้ายกัน
แล้วไปทำงานล่ะ
ไม่สนน่ะ ไปทำงานเถอะ
เบอร์เกอร์
แยกย้าย
ทำเบอร์เกอร์กิน ช่วยด้วย
ฉันต้องซ่อมตรงนี้ก่อนละกัน
เต้รำก็ได้อยู่นะ
ฉันต้องมาซ่อมตรงนี้ โอ้ งานที่นี่นี่มันสบายจังเลย ใช่ไหมสีขาว
ใช่ งานที่นี่มันจิ๊บจิ๊บใครๆก็ทำได้
ใช่ แล้วว่าแต่ผู้ชายที่เหลือมันทำอะไรอยู่เนาะเนาะเนาะ
ทำไมยืนมองเราอะ
เออ ช่างมาเถอะ
โอเค ฉันต้องมารอดาวน์โหลดไฟล์นี้นะ รอไปแล้วกัน
พร้อมดาวน์โหลดชักช้าจริงๆเน็ตไม่ดีได้ไงวะ ใส่ตะแกรงนี่ใส่เนี่ยเอาโอเคหมดแล้ว
ไงสีเหลืองงานเป็นยังไงบ้างอะ
เออพอดีสีเหลืองอ๋อพอดีว่ามันฟาร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
งั้นขอโทษนะ
อ้า
โอ้ยกำจัดไปแล้วหนึ่งกำจัดไปแล้วหนึ่งฮ่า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 แหมแหมแหม สีดำนะสีดำตายง่ายจริงๆ